ลัวมันแค่ขันเขียวเมนอมนีโลสปีดสปีด For miles, it all looks the same. Something must have happened to them. <laughs> Either kind of way, we're on our own. We have to vent it. Start looking for a ventilation to metro station. We have to find out for ourselves. through the left Found something. How do you mean it? ยิงโบมันก็ได้แต่เวลาโดนใกล้ๆอ่ะว่าไม่เอาเวอร์ไม่เอาดีกว่าวันมาถูแม่น่าเนี้ Thank you it's Look out everyone. for the big one. i อู้ยมีปืนเหรอเนี่ยโอ้โหทำไม่เห็นเลเซอร์โอ้ e นเยอะจัง โอ๊ยนู้นวัดเฉยฟรดิงแกล้งวัปหลบไอ้ขี้โกงนี่สมรรนี่มีปุ้งข้างล่างไงหูเสือวิกิ้งไม่ไม่ไม่หมายถึงเนี่ยไอ้ปืนปืนพกอะ เดี๋ยวว่าออฟจะเอาแค่นี้ลุกตาแดงใส่ปืนพุ่งๆครับผมถือไม่ได้ติดนัดเลยนะนกันกันหนึงพกดเอ้เพมเพิ่มกระสุนปืนพิ่มเลย หวังหน้าได้เบรย์ผมไอ้ข้างหลังผมรบยิงปืนไปข้างหน้าผมจะวิ่งไปวางไม่ทันเลยหวางหลังก็ได้สองชุดนะถ้าผมยิงหลังมันได้เก็บกระสุนใกล้ๆอ๋อไม,ไม่ไม่มันโดนทีเดียวไม่ตายเดี๋ยวพอมาเดี๋ยวผมหับอกให้มายิงกันเลยเนี่ยอัพดูข้างหลังก็ได้ ตกมาตายขอค่าตกมาูดิ <c oughs> ตกมาสูงเกินไปนะ Kilometers of natural tunnels. Could be thousands of them down there. Fine. Let's just get this over with. Quite dead! Screamer! You bomb. see it? Screamer down! Oh. Look out uh. for the big one! Pole's dead! One dead, Inspector! 嗯？有米个啦？哦。 เป็น,นย n งไงสปอร์ตสองกระบอกไอ้เบนเดตเอาไปวางข้างบนนะ Okay. What now? There are service rooms alongside every platform, both sides, both levels. Find the room with the red light above the door. Okay, searching. Yes, fine. Look. Oh, great! The bomb. Oh, Take out this bridge. This one, I. จ t ี่เหี่ยแดงทุกทีเลยเป็นเทียอะไรขายได้ขายได้ไฟก็้ไฟไม่ไม่ไม่ติดอันนั้นใช่มย่่นหอมุมพอดีไอ้แบนเดดอยู่ข้างบนนะคื มันเว้นระยะการเกิดหน่อยก็ได้นะจริงๆ่ว่าจะเกิดมาแบบยิงแล้วยิงให้ตายด้วย Keep an eye on the Invector! down! Need to stop that Screamer! <whats Napoleon>. <disappointing breathing> <positive roar> that in for Screamer! That can't be all you've got! Hmm. right

ไม่ใช่วาร์ปมาตรงนี้นะนี่ไง,ไงตัวเลไสตาร์ทมาแล้วบูจาฟูลอิน yet <h> <h> โอ้โหตัวขาแดงโอ้ยแล้วติดร้านตานักขาแดงผมก็บังคับไม่รีโหลดเลวนะ ไม่ท <m> ันทำไมมันหายเร็วจังปกติมันต้องโดนแฝงล่ออยู่สักพักเนี่ยบ้า ยิงแฟชีไป้แล้วแม่งแต่หายจากแฟรไว้ก v e l

้าวเนาะไปย้ายไปข้างบนแล้วเมื่อกี้มันอยู่ตรงนี้อยู่เลยเนี่ยย้ายขีได้ด้วยไม่ธรรมดาเสียงมันชัดๆตรงนั้นแหละหกสิบวิโอเค

เจ็ดวิเดี๋ยวฟองกันอยู่ไหนนะข้างบนใช่ไหมไม่รู้อยู่ฝั่งนี้หรือฝั่งนน้นโอ้โหอังไปขึ้นไปดูหน่อยโยนไม่ฝัดงพระวิทีหรือฝั่งนี้น่า เอาอีกแล้วเจอแบบนี้อ,อีกแล้วผิดทางอีกแล้วไอสปิลลูกเ้าฟอร์ีิ i ไหนวะไหนวะ มีมากฝั่งนั้นน่แหละฝั่งนั้นไม่มีครับผมเนี้ยตรงนี้มีเม้นนะฝั่งนี้ไม่มีใช่ไหมหายอยู่หายอยู่อยู่ไปปลายเหรอเจอแล้วเจอแล้วโอเคไอ้หืมซอมบี้มาจากไหนตัวหนึ่งดูในซองรถไฟหน่อยมีอะไรบ้างครับเนี่ย แต่ได้ได้เนี่ยมนตรงนี้ยไหมได้แลวะไอ้บีนชาร์ดอ่ะอ๋อเดีด้ด้ได้ไดไฟบอนตอนนี้เหนื่อยเอาไอ้นี่ได้เอาเวทด้วยหหยิบแล้วเหรอหยิบแล้ ลุกผมมีเกาะอยู่รอฝั่งนู้นเลยก็ได้นะโอ้โหเ้ยกระโดดมาโอ้โหไม่ทันได้มองซ้ายกำลังมองทางไกลตรงนู<า>้นอยู่เยอะด้วยเหตุอยูอ่ๆก็วิ่งขึ้นมาจากเบ็ดเลื่อนลวนมาดิ มาแบบไม่ให้เราไปอ่ะแบ็กสุดท้ายแล้วด้วยกระสุนผมเนี่ยสกีดไหมนะสกีมเมอร์ส,สกีมมอร์ d o w ่อบิไม่ออกพ่อมันทางนี้ลนะ ิงม่ออกแล้วผมอะข้าหลังไม่เข้าทีอีน <มา S 3> <ะ>ี่ผมนี่ดิผมนี่หน่อยม่นี่หน่อยขอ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 หน่อยได้แล้วได้แล้ว แดงเลยโอ้โหร้อยยี่สิบวิหนูเม้นข้างหลังมีกล่องให้เปิดได้ปะเปิดไม่ทันแล้วอ๋อไม่กล่องเปิดแล้วไปเริ่นเปิดข้างหลังสองตัวโควเกียวมาด้วยอ่าขวางไว้ได้เลย <c oughs> หลังยังไม่มาหลัง,ลง,ย,ง,ลงยังไม่ขึ้นไปสักทีนันก็ได้เลยหาแล้วค <This is S 1> งไม่ยิงไอ้ปืนนี้ดีผมชอบปืนนี้แหละตอมีติด ต้อ,องรอหาอีกกันต้องเคลียร์คอมพี้ให้หมดแล้วด้ยโอ้โหปืนผมไม่มีปัญหาหมดกระสุนท <c oughs> ั้งสองปืนเลยเนี่ยแย่และไฟเบิร์นฟันวางแบ็นเดช่อาแล้วเกิดแล้วผมมาแล้ว มีกระถือแล้วผมหมดแล้วเนี่ยตุลักตุเลตุลักตุเลเกมมิงอ้าวไม่เก็บไม่ได้อันอี้โอเค Look out for the big one โอเค But we need to set up a perimeter, Doctor. Keep your head down until this is over. I can help fight them. I gave you an order, Doctor. Now move it. This is Lana, we'll be okay. Stay safe. Found something. One last fight. <sighs> Found some mates. Found something. Look at here it to set. Should hold them back. ระเบิดโอ้ยเรียบร้อยเลยตีขาด้วยมือเลือดอย่างเร็วเมื่อกี้เนี่ใช่เราตกรีบแล้วแม่งตีดอยู่ตรงรูงดจบไปแล้วเด็กคนเดียวไม่ไหวนะปืนเนี่ย อมันไม่โดนตัวเองแสงดแดงมันไม่ติดไอ้นี่เลยวางของไม่ทันเลยมาได้ด้วยฝั่งนี้นี้มาแล้วเบอรนาลีนอาร์นาลี วางป้อมปืนแล้วแต่ก็ยิงไม่ได้แล้วจะไปเด็บด้านในแล้กันดะตรงนี้มีสายฟ้าอยู่ใน โดนเกยลังคันังคันังคันข้างหลังข้างหลังสเดี๋ยวค่อยมาเด็บตรงนี้ก็ได้ตบปืนเลย Found something Right there. I'm going to go near. I guess we keep fighting. Yeah, I really. Keep an eye on the infection. ตาแดงมีทางนี้นะระวังด้วยโอโอเฮ้ยไม่น่าเปลี่ยนป,ปืนเลยวอือใส่ปืนผิดด้วย วนแป,ป๊บอืมอาปืนที่นี่ก่อนบูมากะหมดกันด้วยเก็บปืนแป,ป๊บเอาเลย ้องบินมาแล้วอะโอ้โหเฮ้เยเรียบร้อยกระสุนมันใช้รวมกันเลยบีหมดเลยนะฮะห้าหลงแน่ใช้รวมกันนะมึงขึ้นแล้วขึ้นได้แล้วเฮ้ยขึ้นไม่ได้เป็รอรับไปนี่ก่อนต้องรอรับ,รรบสเวสตาหน่อีก ยิงตีเพื่อนมันมุกกระสุนเด้งด้วยนะเป็นไปเนี่ยโอ้โอ้ใช้กระสุนรวมแล้วไอ้พุ้งไปกับแันกินกระสุนเยอะด้วยนะใช่ใช่มันกินทรัพยากรปืนลูกปืนเยอะเลยเก็บได้กี่รอบนะสามรอบสี่รอบก็หมดแล้วเนี่ยหมดขัง ไม่มั่นใจมันรวมหรือเปล่าเพราะว่าผมมามาเก็บแค่สองครั้งเองนะน่าจะรวมน่าจะคิดแบบทั้งสองสองฝั่งรวมกันแบบทั้งสองปืน